ไม่ต้องมาล่อหรอกใช่ไหม <laughs> สั่งกินเองไม่ต้องมาล่อหรอกใช่ไหม
ครบแล้ว
เย้ ขอบคุณค่ะแล้ว ผมข้างใหม่พระเจ้าดีที่ลูก
ไม่นะ
บวกอันเก่า ยี่สิบห้า ห้าสิบห้าออเดอร์
โอเคเวลาแค่นี้ก็ มีคนอื่นซื้อไหมล่ะมันหรือแต่แม่แม่ซื้อ
หนูยิงแอดอ๋อ
พ่อขอหนึ่ง
หนูยิงเองด้วย
โอ้เก่งแต่ว่า
ทอนหนึ่งร้อย
อะไรลูก
ทอนหนึ่งร้อย
ขอหนึ่งร้อย
คนร้อย
นี่ไงแบงค์ห้าร้อย
พี่เอาวาง เพราะเขาไม่มีทอน
อ่ะ
สั่งแก๊ปรอบแรกนอกน้องน่าจะเอาแบงค์ห้าร้อยให้เขาก่อน
ขอเดี๋ยว
นั่น
อยู่กับ
ครบแล้วไม่ใช่เหรอ
อยู่หลังกระเป๋าพ่ออยู่
แม่ขอยี่สิบบาท
อยู่หลังกระเป๋าพ่อนะเอ้ากระเป๋าพ่ออยู่ไหนพ่อไม่ได้ลงมาเหรอ
เราตังค์ให้
เห็นไหมที่ตรงนี้มีไหมอยู่กับเก้าอี้มีไหมลูกกระเป๋าพ่อเก้าอี้นี้มีไหมนี่
ทอนอยู่ไหนอะ
ไม่มี
น้องแสดงว่าพ่อไม่ได้ลงมาเหรอ
ในถุงเสื้อแม่เอาเดี๋ยว แม่เอามา
เอาเหรียญก็ได้ลูกเหรียญยี่สิบบาทมีไหมเนี่ยช่วย
เหลืออีกเท่าไหร่คะ เหลืออีกเท่าไหร่ลูก ฮัลโหลค่ะแป๊บนึงนะคะ อีกเท่าไหร่ลูกยี่สิบบาท ได้ค่ะ ลืมเอาไอ้ค่าชานมที่ ร้อยเจ็ดสิบแปดบาทเอาแบงค์ให้
ปลากินอย่างนอกมัน
เนี่ยฝากไปนะ อันนี้ใส่
มาม่าเผ็ด
ในจานใส่
วันนี้ได้น้ำหอมยาสีฟันแล้ว พี่เอสเข้ามาดูด้วย
ใครนะ
พี่เอส
อ๋อพี่เอสพี่เกใช่ไหม
Thank you thank you นี่ กินเนี่ยสุขภาพแข็งแรงเนาะ
ชาเขียว
ค่ะ เขียวแล้วค่ะ
เออ
ขอบคุณด้วย
ปลูกผักเป็น
น้อง ยิงเอง
กี่บาทอะค่ายิง สามพัน กี่เดือนหนึ่งสามพัน
ชั่วโมง เออเลือกได้ครับ
กำไรไปเยอะค่ายิงแกดเลย <laughs>
โอ้ รถคันของพี่บีไว้ข้างในนั่นแหละ
อ่าไม่พี่บีจอดไว้ข้างนอกก็ได้แล้วพรุ่งนี้มันจะได้ไม่ต้องถอยออกถอยเข้า
จะมาวันไหน จะกลับวันไหนนะคะพี่บี
ก็
สิบสองสิบสาม
ก็แต่ถ้าไม่มีใครใช้ก็เอามาปิดหน้าคันนี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยถอยออก เพราะเรามาจะได้มีที่จอดข้างหน้า
เรียกแม่จูนมาสั่งยาสีฟัน เรียกแม่จูนมาสั่งยาสีฟันสักลังหน่อยลูก
<laughs> แม่จูนอยู่ไหนคะ
นี่มาพอดี
แม่จูนนอนหรือยัง
ลูกชายครับแม่สั่ง หนึ่งลังให้หนูเอาไปแจกพี่ๆในวง
เย
เย้
ขอบคุณ
ใครอ่ะ
้แม่จูน
ครับ
แม่จูนเหรอลูก คิดถึงนะคะแม่ จูน
thank you thank you
คิดถึงแม่แม่เลยแม่พิมพ์แม่จูนใช่ไหมคะแม่แม่แม่ออนใช่ไหมคะอยู่สิงคโปร์
อ่อน
ร้านอยู่ไหน
อืมเพียวมัทฉะอร่อยมากนะคะ ใช่อร่อยจริง
ฉันฟังหวานอยู่ใช่
อืมไม่หวานไม่เหมือนก็ต้องผสมอะไรเลยอ่ะ
ฉันว่ามันหวาน
มีปากกาเมจิกไหม
ฉันว่าหวาน
อะไรหรอก
ฉันว่าหวานอยู่
น่ากินกินขนาดนี้แหละแต่ของเธอมันขมไป
มา ส่งกับมือเลย
นะ ไม่ว่าถ้วยที่ตกแหม
ครับผมผมจะเขียนชื่อ
อ๋อนี่นี่ไงเมจิก สีลม
ใช่อยู่นู่นเหรอ
ลัง
นู่นอยู่ฝั่งนู้นเลย
ลังเท่าอะไรนะ ลังเท่าไหร่แล้วลูกบอกแม่จูนด้วย หนึ่งลังหนึ่งลังนะแม่ในในในตะกร้ามันมีอยู่ครับมันจะได้ สี่พันหกร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งลังสี่สิบหลอดครับ ฝากบอกพ่อหน่อยครับว่า อาจารย์นักดนตรีเล่นดีมากๆค่ะจอง มาวงใหญ่ได้ไหมครับพ่อ
<laughs> เขามีวงประจำอยู่ครับ พ่อก็อยากได้อยู่แต่เขามีวงประจำอยู่ ทุกคนมีประจำหมดไม่ว่าจะเป็นมือมิกจะเป็น นักดนตรี
แม่ซื้อแล้วนะครับขอบคุณครับ แม่ให้พี่ตุ๊กตาสั่งแล้วนะลูกแม่โอนตังเข้าบัญชีพี่ตุ๊กตา โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณแม่จูนนะครับประธานสามัคคีนะครับหนึ่งลังนะครับ หนึ่งลัง พ่อครับ ที่ที่พี่เขา เหมาลังวันนั้นฮะที่บอกว่าแจกแดนเซอร์ กี่ลังครับ
ฮะ เอาหนูถามพ่อทำไม หนูเป็นคนขายไหม
ไอเขียนลังว่าแม่จูนก็ได้หรอก
หนูเป็นคนขายหนูเป็นคนไปแจกไม่ใช่เหรอ
มันอยู่บ้านมันอยู่บ้านมันมีสระ อยู่เอาไปแจกสองลัง
แล้วแล้วใครมารับอีกลังหนึ่ง พี่อ้อเหรอ
พี่ออสิบพี่ออสิบอัน
เราเรา เราเอาไปสามมันพอแจกไหมวันนั้นไม่พอใช่ไหม วันนั้นไม่น่า
ขอบอกว่าเมนูปีนี้เล่นในบ้าง มีบ้านไหนบ้านไหนบ้างผมจำไม่ได้
โอ้ย
วันไหนคะ วัน
วันที่เอาไปรอบแรก
ที่ยกลังเหรอ ก็มีบ้านแมวเป้าไหมบ้าน แล้วแมวเป้ายกลัง ไป
ต้องไปย้อนดูไลฟ์
แม่ติ๋วไหมคะ
น้องต้องถามพี่ออโอเคครับ พี่ยังที่ยังไม่แจกมีของแม่หวานเจี๊ยบครับอ๋อ โอเค ผมไม่คือยาสีฟันมันอยู่นี่หมดไงผมจะได้เอาขึ้นรถไป ไปแจกให้แม่หวานเจี๊ยบ ค้างอยู่หนึ่งได้ทั้งหมดสี่ลัง
เหลือไวน์เพื่อนเอาให้
น้อง แจกไปแล้วสามลังติดไว้หนึ่งลังโอเคครับ
เหลือทั้งสองขวด
ของแม่
กินได้
ของแม่สองลัง
ไวน์
ของแม่ สองลังสองลังที่เอาไปแจกใช่ไหมแม่ ของแม่บุราสองลัง สี่ลังค่ะวันนั้นโอเคแสดงว่าผมแจกไปแล้วสาม แต่ของ แม่วันเจี๊ยบอีกเนี่ยโอเค เกือบเกือบลืมตอนนี้ครับ ติดแจกหนึ่งลังของวันแม่วันเจี๊ยบ ไม่ใช่ครับ
อืมเหนียว
ไม่อาบน้ำอีกไหมเนี่ยไม่อาบใช่ไหม
ออกกี่โมงคะ
หกโมงถึงก็
อืมเล่นสี่ทุ่มออกหกโมง
หกโมงไปเป็นก็ทุ่มเกือบสองตีไปได้สองทุ่มไปถึงนั่นสองทุ่ม
ไม่อาบไปอ่ะ
ฮะ
ไม่อาบไปนะ นั่งเครื่องมาไม่ก็นอนไม่ได้ออกไปไหนเลย
เออ
ขับมาไหมคะ เราเลิกสั่งข้าวก่อนแป๊บนึง
ยี่สิบห้าพ่อได้มา fitting พอดีลูกก็ไปกับแม่ไปหาพี่เอ พอดี
อะไรฮะ
ที่ยี่สิบห้า พ่อมา fitting แม่กับหนูไป
เซ็นทรัลพัทยา
พัทยา ไปงานเอแคร์
ลูกไปคนเดียวเหรอคะหรือว่าพี่พี่ไม่ไม่พี่โน
แม่พาลูกไป
ท็อปได้ไปด้วยไหมคะ
ไม่ หรือเขาจะติดต่อต่างหากก็ไม่รู้ยังไม่ได้ถาม ปกติเขาจะประสานกันต่างหาก แต่ตอนเย็นนี่ถาม นี่ไงลูกกระเป๋าสไตล์ลูก
ไม่ใช่แนว <laughs>